พี่
พี่ฉันสิถ่ายอยู่นี่คลิป
มันก็แก่อ้วนกว่าเด้ออาปากว่าเจ้าอยู่เพิ่น
พี่น้อง ใช้แข ว้ายผู้ใดจะว่าแขสิกินฉันฉันสิกินแขสวัสดีค่ะพี่น้องว้าย มาพอแข ว้ายว้ายตัวอะไรนั่น บุรีรัมย์ค่ะมาบุรีรัมย์ค่ะมื้อนี้ปาด
จะอาบกันเมื่อละเนาะผู้สิฮอด
อิ้ว เฮ็ดคลิปได้บาดนี่ ข่อยว่าข่อยสิเฮ็ดหยังเบิดมื้อยังคำอยู่เห็นหัวอิหยังโผล่โว้ว่างั้น เฮ้อเฮ้อมี โอ้
ปลาตรงนี้
ปืดมันคือบ่ห้วยในสาเฮาคือบ่โตใหญ่ปานนี้
เอา น้ำ
เออมื้อนี้อย่าลืมบอกฉันเด้อซื้อเอาอาหารปลาไปไว้ปลาเนี่ย มันสิได้โตใหญ่คือของเพิ่น
เจอบ้าน
แม่
คนละสองถุงคู่
โอ้ยเนาะ คนละสองถุงบ่ได้เขาเจ้าซื้อแจกอะ
ก็ได้ซื้อแจก
ท่วงอย่างดีแต่ว่าบ่กลับกล้องบ่ให้บ่หั่น เอาวานไหม
บ่ค่ะจะถ่ายเห็นนางนั่น เดี๋ยว
เอาก็บ่ผู้ใดสิถ่ายรูปก็สร้างฉันถ่ายคลิปอย่างเดียว
อาจจะถ่ายคลิปไปข่อยจะถ่ายรูปให้นางนี่ไปยืนหามุมเขาสวยๆเสียงเบิด
เออ เอาอันปลาปลาคือตัวใหญ่แท้ เราต้องเอาหัวอาหารแบบนี้เด้ โอ้ยมีการอธิษฐานบ่เด้
อธิษฐานไก่โพดเอาเงาๆกว่านั้นอันแนวใดที่ย่อมือจกมันหนี
เออ
อีกเล็บ บ่แม่น อันนี้นี่นางเฮ็ดถูกนะ เป็นหยังแต่ไอ้อธิษฐานเนี่ยพวกกันแม่นเด้พวกสัมภเวสีพวกอิหยังที่เขารบกวนเฮาอยู่เด้เขามากินอิ่มกินเต็มแล้วไป้เขามากวนแหมให้เขาเอาหัวสีให้เฮาแม่นางเฮ็ดถูกเด้
โอ เออ อืม
เขาก็เลย
อันหัวโผล่ขึ้นมาหันแม่นอีหยัง
หัวอัตภาพ
ถ่ายบ่ทันเนาะ มันเป็นสัตว์สงวนในลิขสิทธิ์อีกแล้วติดแดงอีกแล้ว
โอ้สิเป็นหยังเขาถ่ายรูปซื่อๆบ่ได้ทำร้ายเขา
บ่แม่นเว้าถึงว่าคลิปนี่ดอก
เอาบ่เกี่ยว
สัตว์สงวนกับ
อู้ปลาดุกอีหยังตัวใหญ่แท้พี่น้อง
แม่ม
เจ้าสองถุงเทีเดียวเลยติ
กดเพาะกดแม่มันเลยเลย
ทำไมเจ้าอันบลีลาจักหน่อยนี่เนาะเอามา
เอา เออแม่นหัวก็ได้2
ที่นี่
นาทีหนึ่งโอ้ยเฮ็ดอิหยังมาเฮ็ด
เอาปรับหลังเลย
เฮ็ดแล้วไวคักแท้
เอา เสร็จละเมียนางงามข่อย
เจ้าของคลิปว่าเองก็เด้อบัดนี้ ไป ข่อยบ่เอาโหสิกรรมดอกเด้อ ข่อยอยากได้
อุ้ยแม่นี่ยังเนี่ยพี่เขียว โอ้ยว่าจิให้หันหน้ามาพัน
เอ้านั่นน่ะมันตัวบักใหญ่
อุ้ยตัวใหญ่อีหลีอ่ะ อันนั้นนั่นเขาอีหยังก็ปลาบึกเขาเอิ้นนั่นน่ะหางวังหันน่ะบ่มันแต่มีแต่สัตว์กินพืชโอ้ตายแล้วแม่นางพญาข่อย
บ่ก็มันเห็นหัวโผล่อยู่เนาะบ่
ปลาบึกพี่
ย่านตัว บ่หัวว่าหันมันเป็นตัวหยัง
เจ้าอย่าเล่นนะจะไลฟ์สด
อะไรคลิปนะ อะไรคลิปนะ
จับตีนถิ่มไว้แน่เด้อปลา
อุ้ยปะกอ
เออ
สวบตีนถิ่มเด้อ
บัดนี้บ่แม่นเอาอาหารให้ปลาได้เอาคนให้ปลา
ก็ไปแย่แหลมวะ
เจ้า ที่จริงให้ฟังติ
อ๋อ เดี๋ยวเบิด
ไปตัดต่อเองได้เจ้า
ป๊าดมันคือตัวใหญ่แต่อยู่อันหน้าเฮามันสิตัวใหญ่สิบ่
ใหญ่
กันน้องให้อาหารไปเรื่อยๆแม่นบ่ มื้อนี้อย่าลืมพาแวะซื้อหัวอาหารไปให้ปลานะ
บดผักบดอีหยังเข้าไปนำต้นกล้วยน่ะจะปลูกไว้หลายส่ำใดของมีโปรตีนทั้งนั้น อื้อน้ำเพิ่นงามเนาะ
ป๊าด ปลามันคือตัวใหญ่ครับ
อู้บ่ทายเจ้าของดีกว่าเบิ่งให้ สบายตาอยู่
บ่เจ้าของถ่ายย้อนแสงที่จริงเจ้าของต้องมาอยู่มุมนี้กล้องย้อนแสงมันก็ดำกว่าเก่าแล้ววะพี่น้อง
บ่แม่นตาเขาอยู่ของห้องไห้นี่ขึ้นแบบโ
ข้อยถ่ายไลฟ์สดอยู่เจ้าอย่าแซวอัน
อ๊ยเตี๋ย
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่นไปตัด
คลิปเล่น
เออ
ต่อเอา
คลิปบ่ตัดเด้อ
อื้อ คือเว้าแนวนั้น
บ่ต้องตัดแล้วสิตัดเฮ็ดอิหยังลงไปโลด มันต้อง คันมีปัญหามีปมดราม่านั่นคนเบิ่งดีกูมันมีลูกอยู่ตัวนั้น
ใส่
ตัวน้อยมันก็มี
เอาว่าบ่
โอ้ย
เอาถือเอาบัดทีนี้
เปียกแล้วบัดนี้ขึ้นกระโปรงข่อย
เจ้าหันไปหาตะของบ่เจ้า
บ่หันดอก เบิ่งปลานี่ล่ะโอ้ยอยากได้นี่ ตัวใหญ่ๆน่ะมันเป็นปลาหยังตัวใหญ่คัก
เจ้าให้แต่ทั้งผู้กินทั้งผู้ก็อ้วนไฟเดียวตัวเจ้าก็ให้ทั้งผู้กินในเปียง
บ่สะวันมันตัวใหญ่คักเนาะโอ้ยนั่นน่ะนั่นตัวหยังล่ะขึ้นมาบ่หันเห็นบ่
ยังว่าไอ้ปลาไอ้นั้นปลาไอ้อิหยังก็คือปลาบึกปลานั่นแหม แม่น้ำเพิ่นบ่เสีย
ปาดน้ำใสคัก
เราที่นี่ไปรีวิวอันนั้นเพิ่นพร้อมได้รีวิววัดเพิ่นงามงามวัดเพิ่นแม่งามค่ะหลวงพ่อองค์ใหญ่ปะเฮาขึ้นไปไหว้พระเพิ่น
ว่าไปลักบ่ข้อ
โอ้ยเอาอีกแล้วไปไหว้พระ
เอานี่ล่ะ
ค่ะโอ้ยมีหก
แน่
เกือบไงหลัง
นี่แหละมันสิถูกแดงกับคำว่านั่นล่ะ
ได้ละถุงเอามาแม่ให้บ้าน
ที่ในถุงส่ง
เอามาแต่จะว่าฉี่โอ้ยเป็นสะอาดสะอาดดีดี
ว่าอีบอกอีแขวนี่พุ่นน่ะของเราเห็นบ่นั่นสิได้ตัดสั้นเด้บัดทีนี้
ลมลื่น
โอ้ยจังสี่ละงามไปสักง่ายครับ
สิบัดนี้สิไปตัดสั้นแบบนี้เด้บัดนี้
เป็น สวยๆเลยเจ๊
สวยสาวสาว
พอนุ่งยาวแล้วบัดนี้ ทีหลังก็ไปตัดสั้นบัดทีนี้
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะยาวเลยค่ะที่มันละ
นั่นแหละ บัดนี้ไปตัดสั้นย่างพักไว้พักไว้เห็นดากก็ลืมๆไหม
ขางามงาม ขางามงามให้คนเห็นขาสั่นเลย
อ่ะเปิดกล้องแล้วจะถือให้
ฮะ
เอามา
เอามึงเป็นคนรักกูเป็นคนเฮ็ดคลิป
เอาอีกแล้วอันนี้ไปเที่ยวฮ่องกงสูบหลังกันไป
จะไปหลับนี่เป็น
พี่น้องสิบ่อยากรักจังได๋เราเบิ่งบักข้อได้เพียง รักไปฝากบอสเนี่ย ฝากไปถึงบอสโจเนี่ยสิรักบักข้อไปฝาก
กินแล้วเนี่ยเนี่ยเบิ้งเนี่ยสุกแล้วเนี่ยนี่เนี่ย
ซุ่มซุ่ม
เนี่ย
ซุ่มให้เบิ่งพร้อม
ก็กินแล้ว
ขอหน่อยหนึ่งได้ไหม
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ขอหน่อย
เฮ้ย ถ่ายบ่ได้อีจังไร
ก็ไปไหว้พระ
โอ้ต้นบักข้อแล้วพี่น้อง
พระองค์เนี่ยอยู่ทางผีด้วยเจีย
องค์ใหญ่แม่นาง
อ๋อ
บ่ขอยังสิสู่คนย่างไปอยู่ทางหน้า เสียงอิหยังก็ว่าติว่างั้นตกใจยังกักเสียงวิทยุ <laughs> คนหนึ่งก็ยังแต่ระแวงย้านรถเป็นอันนั้นอันนี้ คิดแต่นำนั่นเลี้ยงอันนั้นอยู่อันนึงแต่มาดังอีอีมาดังอีรถกูสิติ
หลวงพ่อ องค์
นาคปรก แดดบ่ออกแต่ว่าคือฮ้อนฮ้อนจักเป็นจั่งใดดอก
เวลาการเลี้ยวเขาซอยนั่นแล้วบางที ที่แรกเลี้ยวเขาซอยฝุ่นมันบ่ที่เลี้ยวเขาซอยนี่
แต่ว่าชื่อวัดเขากระดงพะนะ แสดงว่ามันเป็นวัดเขากระดงน้อยอ่ะ เพิ่นเฮ็ด
สิพากันไปใส่เนาะค่ะ
คือวัดเขากระดง
สิพากันไปใส่เนาะ
ขายหยังล่ะยาย
ขายบักพ่อ
<laughs>
เอาไปที่ได้หลวงพ่อเพิ่นที่ใส่ของกราบเพิ่นอยู่
อยู่พะนะ อยู่ข้างในนั่นแหละ
ที่นั่นมันเป็น
อ๋อได้เฮ็ดบุญแล้วล่ะ นี่บ่ ใส่ตู้บริจาค
เจ้ามาเอิ้นข่อยย้ายเบิ่งบัตรประชาชนข่อยบ่ข่อยบ่ทันได้รับเงินเดือนเลย
ติ
ป๊าดย้ายจังได๋คนเจ้าผัวอีสานเนาะ
พวกยายๆน่ะมันตัวดีอยู่ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอามื้อนี้
เดี๋ยว
มื้อนี้มา พามาเที่ยวบุรีรัมย์อ๋อ นี่พระพุทธรูป ปรางนาคปรก ที่บุรีรัมย์นะคะ มาเที่ยวบุรีรัมย์วันนี้ เป็นคนโคราชแต่มาเที่ยวบุรีรัมย์ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไปแล้วฮ้อนแดด